ที่รักเมื่อคืนผมไปกินเลี้ยงกับเพื่อนที่ทำงานมา เด็ดไปเลยล่ะ
ยังไงหรอ
ก็ทั้งปลาทั้งปูทำเอาซะผมเคลิ้มเลย
ฮะ นี่ไปที่ไหนมายะ นี่แน่
โอ๊ยหยิกทำไมเนี่ย ผมไปครัวอิ่มคุ้ม ผมหมายถึงเมนูปลา เมนูปู แล้วก็เมนูอื่นๆ สูตรเขาเด็ดจริงๆ โอ้ย
อ้าว <laughs> นึกว่าไปอย่างอื่นซะอีก
ที่ครัวอิ่มคุ้มเขาบริการอาหารตามสั่งหลากเมนู สิบโมงเช้าถึงเที่ยง พบกับกาแฟสดและข้าวแกง สูตรนครศรีธรรมราช รสชาติเข้มข้น จัดจ้านถึงใจ ภาคบ่าย บริการอาหารตามสั่งเมนูเด็ดมากมาย พร้อมมีเมนูพิเศษทุกวัน และบริการเครื่องดื่มทุกชนิด ยังรับทำอาหารกล่อง รับจัดโต๊ะจีนราคาสบายๆ
โห งั้นวันหลังพาเขาไปมั่งนะ
ครัวอิ่มคุ้ม ตั้งอยู่ถนนเลี่ยงเมือง บายพาส อำเภอละงู เปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา สิบโมงเช้าถึงเที่ยงคืน ติดต่อพี่วิชัย ศูนย์ แปด เก้า หก ห้า ห้า เจ็ด เก้า ห้า เก้า และ ศูนย์ แปด หก สอง แปด เก้า สอง เก้า เจ็ด หก